ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่เป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
โค้ชคะ การคาร์ดิโอแบบไหนที่ช่วยรักษากล้ามเนื้อได้ดีที่สุดอะคะ
การคาร์ดิโอที่รักษามวลกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดครับ มีอยู่ 2 อย่างหลักๆด้วยกัน 1 คือการฝึก HIIT ครับผม High Intensity Interval Training ครับ เพราะว่าการฝึก HIIT เนี่ยนะครับหลักๆแล้วครับ คือมันจะฝึกเป็นรอบๆนะเป็น interval ครับ โดยในแต่ละรอบของการฝึกเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 15 นะครับ 15 วินาทีเนี่ยนะครับจนกระทั่งถึง 1 นาทีเนี่ย max สุดแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเราจะฝึกกันที่รอบละประมาณ 30-45 วินาที บอกเลยว่าการคาร์ดิโอในรูปแบบของการที่แบบทำเข้มข้นลักษณะนี้ครับผมไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับมีการสูญเสียกล้ามเนื้อได้ แล้วอย่างหนึ่งคือการฝึกในลักษณะนี้ครับผมกินเวลาเต็มที่เนี่ยนะครับนานสุดเลยนะ คือไม่เกิน 45 นาทีครับ นี่ก็คือตุยเย่แล้วนะครับผมดังนั้นนะครับ คือการฝึก HIIT เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครกลัวเรื่องของการสูญเสียกล้ามเนื้อเนี่ยบอกเลยว่าการทำ HIIT นะครับไม่ได้ทำให้คุณสูญเสียกล้ามเนื้อแน่นอนนะครับกับอีกวิธีการหนึ่งครับผมคือการฝึกคาร์ดิโอโซนที่ 2 นั่นเองครับเพราะว่าการฝึกคาร์ดิโอโซน2ครับผมคือเป็นการคาร์ดิโอที่ร่างกายใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักในที่นี้คืออยู่ที่ประมาณ 80% เลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กลัวการสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับผมหลังจากที่คุณเล่น weight เสร็จแล้วนะครับหรือว่ากลัวเสียกล้ามจัดๆเลยครับการคาร์ดิโอโซน2เนี่ยคือความเหนื่อยแบบเบาๆปานกลางแบบพูดได้ร้องเพลงได้คุยโทรศัพท์ได้ แต่อาจจะทำได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนื่องจากว่าอาจจะต้องหายใจยาวนิดนึงเนอะนะครับอันนี้จะเป็นการฝึกคาร์ดิโอที่มีผลในเรื่องของการรักษามวลกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับก็ไปเลือกมาว่าคุณชอบแบบสาย hardcore หรือสายชิลๆนั่นเองเนาะ